ตอนนี้เรากำลังทิ้งกระเช้านะครับ ขณะน้ำแขงกำลังละลายใช่ไหมแต่วิดีโออยู่ ก็พืชพันธุ์ที่먼จ์ซาแล้วแต่หมกอย่างที่นส่ไะไกไม่ได้เลยะ บางอันมันเป็นกระจกนะโอ้โหาลงเร็วมากนะข่าวนี้นคืออะไรเนะี่ยอ๋อมันยังไง

네, 잠시 안내 말씀드리겠습니다. 구경을 마치시고 내려오실 때에는 탑승 시간 상관없이 줄 서서 탑승되며 구입하파시 탑승권은 왕복권으로서 공공성 잔류 인원 확인차 다시 한번 사용되오니 잘 복원해 주시기 바랍니다. 아울러 국립공원 전지역 금연구역입니다. 흡연시 과태료가 부과되오니 흡연은 삼가해 주시기 바랍니다. 도착 후 내리신 분은 탑승하신 분의 반대편이 왼쪽입니다. <laughs> กระจายตัวค่ะนครกูเลยมาอคเย